สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่อ้วนน้อยซอย 2 และวันนี้เราก็มาต่อกันเลยกับมังงะ Prison Lab เล่มที่ 3 เล่มนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไปรับชมกันได้เลย เกมทดลองคุกนรกเล่มที่ 3 ตอนที่ 13 เมื่อ 4 เดือนก่อนคาซึมาตะซาจิถูกผู้ชายแปลกหน้าต้อนเธอจนมุม พวกมันผลัดกันเฝ้าต้นทาง และก็ทำเรื่องที่เลวร้ายสวมมกับเธอ ระยะเวลาผ่านมาจนถึงตอนนี้คาซึมาตะเซจิพ่อของเธอเนี่ยได้พยายามทำทุกวิธีทาง เพื่อจะหาตัวคนร้าย และก็ล้างแค้นให้กับลูก เขาบอกกับนางามิเนะว่า partner ของเขาเชื่อฟังมากกว่าที่เขาคิดไว้ซะอีก เขามั่นใจว่าเขาต้องชนะเกมนี้อย่างแน่นอน และก็ได้เงินรางวัลมาครอบครอง เขาคิดถูกแล้วที่เลือกเอริกะเป็น partner แต่ว่าทำไมเธอถึงยอมให้ความร่วมมือง่ายๆแบบนี้ล่ะ ทั้งๆที่เธอเองก็มีสามีและก็ลูกให้กลับไปหา ว่าแต่ว่าวันนี้มันคือวันที่ partner จะต้องทายชื่อของพวกเขาให้ถูก ซาจิเข้าใจไปเองว่า เพราะมิสกิเองก็ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้ว ถ้าเกิดว่าอายะทายชื่อเอยามะได้ถูกต้อง เขาก็จะเป็นคนชนะเกมนี้ไปเลย แต่ว่านางามิเนะก็บอกว่าไม่ใช่ เกมจะจบลงก็ต่อเมื่อถึงระยะเวลาที่กำหนด ต่อให้เหลือผู้คุมขังเพียงคนเดียวก็ตาม เธอยังบอกต่อว่าเอยามะถอดหน้ากากให้กับอายะเห็นหน้าไปแล้ว เธอไม่ได้เห็นด้วยตัวเอง แต่ว่าได้ยินมาแบบนั้น คาซึมาตะก็เลยเข้าใจว่าเอยามะไม่ได้มาเพื่อเงินรางวัล แต่เขามาเพื่อแก้แค้นล้วนๆ <laughs> เอยามะคงอยู่ได้ถึงวันนี้สินะ เหลือแค่ฉันคนเดียวก็ดีสุดๆไปเลย คาซึมาตะบอกอย่างดีใจ และกลับมาที่ห้องคุมขังพร้อมกับนางามิเนะณห้องคุมขัง เอยามะก็บอกกับอายะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเธอ มันเป็นเวรกรรมที่เธอก่อไว้ทั้งนั้นแหละ เผลอๆเธอเองก็ยังคงคิดว่าตัวเองนั้นไม่ได้ทำผิดด้วยซ้ำและแล้วก็ถึงเวลาของการทายชื่อ กติกาของการทายชื่อมีอยู่ว่า partner สามารถถามคำถามกับผู้เข้าแข่งขันได้ 3 คำถาม โดยที่ผู้เข้าแข่งขันนั้นจะต้องตอบตามความจริงเท่านั้น และก็แน่นอนว่าห้ามถามชื่อผู้เข้าแข่งขันเด็ดขาด หลังจากที่ถามเสร็จแล้ว ถึงจะเริ่มทายชื่อผู้เข้าแข่งขันได้1ครั้ง ถ้าหากทายถูกก็จะถูกปล่อยตัวเป็นอิสระ เมื่อเวลาถามคำถามเริ่มขึ้น อายะก็นอนนิ่งเงียบไม่ถามอะไรกับเอยามะเลย จนกระทั่งเวลาถามคำถามได้จบลง ก็ถึงเวลาของการทายชื่อ อายะที่นอนอยู่เนี่ยก็เริ่มขยับริมฝีปากทีละนิด เธอพยายามจะเอ่ยชื่อของเอยามะออกมาอย่างสุดความสามารถ เอยามะเองก็ลุ้นว่าเธอจะพูดชื่อของเขาออกมาจริงใช่ไหม ปรากฏว่าเธอพูดชื่อของเขาเป็นเอยะไอโดทว่าเธอดันใช้เวลานานเกินไปกว่าจะตอบออกมาได้ แถมเธอก็ยังพูดไม่ดัง พอที่จะทำให้อีกฝ่ายได้ยินชัดเจน และแล้วช่วงเวลาของการทายชื่อก็จบลง เอยามะหัวเราะออกมาแบบสะใจ ที่อายะทายชื่อไม่สำเร็จ และก็ต้องรอไปจนถึงสัปดาห์ถัดไป ของมันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าเขาให้เธอน่ะอดน้ำอดอาหารมาตลอด 3 วัน เธอคงจะไม่มีแรงพอจะพูดด้วยซ้ำแต่ว่าอีกสักหน่อย เขาคงต้องหาอะไรให้เธอกิน เพราะเขายังไม่อยากให้เธอตายไปซะก่อน ต่อมาเอยามะก็เจอฮาราคาวะอยู่ในห้อง ฮาราคาวะบอกว่าเขาเป็นห่วงก็เลยมาหา แต่เอยามะก็บอกว่าเขาดูผ่านกล้องวงจรปิดก็ได้นี่นา อย่าคิดทำอะไรตามใจชอบสิ ฮาราคาวะก็เลยบอกว่า เขาจะมาอธิบายกฎกติกาเพิ่มเติม เอยามะก็บอกว่าจะยังไงก็ช่างเถอะ ขอแค่อย่าให้กฎเนี่ยมันมาขวางทางการชำระแค้นของเขาก็พอ เอยามะและก็คาซึมาตะเข้าห้องในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน พอคาซึมาตะเห็นเอยามะก็แปลกใจ ว่าทำไมเอยามะถึงยังเล่นเกมต่อไปได้อีก เขาควรจะถูกกำจัดทิ้งไปแล้วนี่นา ไม่นานก็มีเสียงดังขึ้นจากทีวี เสียงนั้นแนะนำตัวเองว่าเขาชื่อคุจิมะผู้ดูแลของเกมคุมขังนั่นเอง ตอนที่ 14 เมื่อทั้งคู่ได้ยินชื่อของคุจิมะก็เริ่มคุ้นๆว่าบนบัตรเชิญก็มีชื่อนี้อยู่ด้วย วันนี้เขาไม่ได้มาเพื่อพูดคุย แต่มาเพื่ออธิบายกฎกติกาเพิ่มเติม ตามมารยาทปกติแล้ว เขาควรจะมาพบกับทั้งสองคนด้วยตัวเขา แต่ว่าผู้ดูแลคงจะทำแบบนั้นไม่ได้ เอยามะก็เลยโวยวายว่าเป็นผู้ดูแลสูงสุดซะเปล่าไก่แค่มาเจอหน้ายังทำไม่ได้เลย และเขาก็ยังบอกต่ออีกว่า เขาไม่ได้สนใจอะไรอีกฝ่ายมากนัก อยากจะทำอะไรก็ทำไปเลย สักพักคุจิมะก็เปิดเผยใบหน้าของตนเอง ผ่านจอทีวี และก็บอกว่าเขาอยากจะขอบคุณทั้งคู่ ต่อจากนี้ไปทั้งคู่จะต้องมาแข่งกันเอง เอยามะก็สงสัยว่ามันแตกต่างอะไรกับเกมคุมขังมากหรือเปล่า คุจิมะก็เลยบอกว่าต่างสิ แต่กติกามันง่ายมาก ทั้งคู่ก็แค่ต้องถามคำถาม partner และก็รวบรวมข้อมูลมาให้ได้ ในซองจดหมายของแต่ละคนจะมีข้อมูลที่ระบุไว้ว่า จะต้องได้ข้อมูลอะไรของ partner มาบ้าง โดยจะมีอยู่ทั้งหมด 7 ข้อด้วยกัน ใครที่เป็นคนรวบรวมข้อมูลได้ครบทั้ง 7 ข้อก่อนจะถือว่าชนะ โดยให้เวลาเพียงแค่วันละ 1 ชั่วโมง เป็นเวลา 1 สัปดาห์เท่านั้น แต่ว่าถ้าเลยกำหนด 7 วัน ยังไม่มีใครได้ข้อมูลมาครบสักคน แต่ละคนจะได้รับบทลงโทษตามจำนวนข้อที่เหลืออยู่ ซึ่งบทลงโทษก็ระบุไว้ในท้ายกระดาษว่า ผู้เข้าแข่งขันจะต้องบริจาคอวัยวะภายใน หรือชิ้นส่วนของร่างกายในกรณีที่ไม่สามารถระบุข้อมูลของ partner ได้ มากเท่ากับจำนวนข้อ เช่น นิ้วก้อย หูซ้าย แขนขวา ขาซ้าย ตาขวา หัวใจ และสมอง ตราบใดที่ข้อมูลได้ครบ ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับผู้เข้าแข่งขันทั้งนั้น เอยามะก็มองไปที่กระดาษและก็สงสัยว่าทำไมถึงมีคำถามนี้อยู่ในกระดาษคำถามของเขาด้วยคำถามมีอยู่ว่าคุณปิดบังความลับอะไรกับสามี แต่ว่าผู้ถูกคุมขังของเขานั้นยังไม่ได้แต่งงานเลย คุจิมะลืมบอกเรื่องที่สำคัญที่สุดไปเลย เพราะว่าเกมนี้เป็นการล้วงข้อมูลของ partner อีกฝ่าย แต่ละคนจะใช้วิธีไหนก็ได้ เพื่อจะเค้นข้อมูลให้ครบ 7 ข้อ เอยามะก็เลยนึกสนุกและก็บอกว่าถ้ามันไม่ผิดกฎเกมคุมขัง เขาสามารถบอกชื่อของคาซึมาตะให้กับเอริกะรู้ดีไหมนะ เอยามะไม่กลัว เพราะว่าอายะรู้อยู่แล้วว่าเขาคือใคร แต่ไม่สามารถจะทายชื่อเขาได้ตามกติกา เขาก็เลยทำตัวตามใจชอบอย่างที่เห็น ฮาราคาวะที่ยืนพิงกำแพงอยู่ก็หลุดคำออกมา เพราะเขาแค่นึกเล่นๆว่าทั้งคู่จะเข้าไปในคุกของกันและกัน เขาจะมีสีหน้ายังไงกันนะ คาซึมาตะที่คิดว่าเกมนี้จะผ่านไปแบบง่ายๆ โดยที่เขาไม่ต้องมือเปื้อนเลือดโกยวายเป็นการใหญ่ เขาแย้งว่าถ้า partner รู้ชื่อของคาซึมาตะเกมก็จบนะสิ ตาแก่เจ้าเล่ห์คุจิมะก็ตอบว่าเกมน่ะไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก คาซึมาตะก็เลยไม่มีทางเลือกนอกจากจะเล่นเกมนี้ แต่ก่อนที่คุจิมะจะจบการอธิบาย เอยามะก็แย้งขึ้นมาด้วยความไม่พอใจว่าทำไมเขาต้องจัดการแข่งขันซ้อนการแข่งขันอีกทีด้วย และก็ยังเป็นตอนที่การแข่งขันดำเนินมาถึงขนาดนี้แล้ว เป้าหมายเขาคืออะไรกันแน่ เขายืนกรานว่าเขาจะไม่เล่นเกมไร้สาระนี่ เพราะเขามาที่นี่เพื่อจะแก้แค้นอายะ คุจิมะก็เลยโกรธจัดและก็บอกว่า อย่าหลงเชื่อตัวเองให้มากนัก ถ้านายไม่ได้ถูกเชิญมาที่นี่ ก็คงจะเป็นไอ้ขี้แพ้น่าสมเพชเวทนาอยู่แบบเดิม ถ้าไม่เล่นก็แค่รับบทลงโทษไปซะ แล้วคูจิมะก็ตัดสายไป หลังจากฟังประกาศเสร็จแล้วคาซึมาตะก็เสนอว่างดใช้ความรุนแรงในการเค้นถามข้อมูลจะดีกว่า เพราะเอยามะก็คงจะรู้สึกไม่ดี ถ้าเขาเป็นคนลงมือทรมานอายะ เอยามะก็ทำเป็นเห็นด้วย แต่ลับหลังเขาก็ได้บอกอาราคาวะว่าให้เตรียมเครื่องมือทรมานเอาไว้ให้พร้อม ทางด้านของคาซึมาตะก็เห็นว่ารางวัลที่เขาจะได้รับเมื่อเล่นโบนัสเกมชนะก็คือ เขาสามารถเลือกรางวัลได้ 3 อย่างจาก 6 อย่าง และก็แน่นอนว่าหนึ่งในรางวัลนั้นก็คือ ข้อมูลอาชญากรรมของคนร้ายที่ทำร้ายลูกสาวเขา ในเมื่อเป็นแบบนี้เขาเองก็จะทุ่มสุดตัวเหมือนกัน ส่วนทางฝั่งของเอยามะเขาไม่ค่อยสนใจรางวัลเท่าไหร่ แต่เมื่อเห็นข้อหนึ่งระบุว่าเขาสามารถเพิ่มรายชื่อของ partner อีกคนเข้ามาที่ห้องคุมขังได้เมื่อชนะโบนัสเกม เขาก็นึกถึงหน้าของอาคิยามะนามินางปากพล่อยที่เอาเรื่องราวของเขาเนี่ยไปพูดแบบเสียหาย จนทำให้เขาต้องมีบาดแผลในใจไปตลอดชีวิต ทั้งที่เขาไม่ได้ผิดอะไรแท้ๆทำไมเขากลับถูกอายะเกลียดขนาดนี้ ความคิดเล็กน้อยนั้นผุดเข้ามาในหัวของเขา แต่ก็ถูกฮาราคาวะเนี่ยขัดจังหวะซะก่อน เขาเอาเครื่องมือทรมานเข้ามาให้ เอยามะก็สังเกตว่ามีผงขาวๆถูกบรรจุเอาไว้ในถุงเล็กๆนั่นด้วย เขาก็เลยสงสัยว่ามันคืออะไรกัน ฮาราคาวะก็เลยบอกว่ามันคือเคตามีน สารเสพติดชนิดหนึ่ง ซึ่งทำให้เกิดภาพหลอน เอยามะก็เลยนึกอะไรดีๆออก เขาก็เลยคิดจะเอามันไปละลายน้ำและก็ใช้ประโยชน์จากมัน ก่อนที่เขาจะไปหาอายะเพื่อจะป้อนน้ำและก็อาหารให้ เธอถูกประคองขึ้นมาให้กินแซนด์วิช เอยามะก็รีบหยิบน้ำให้เธอดื่ม เธอบอกขอบคุณเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปทำให้เขาเนี่ยชะงักไปชั่วครู่ แล้วก็ยื่นขวดน้ำให้กับเธอ นิอิมูระเดินออกมาจากลิฟต์แล้วก็ถูกสโนยดะชนเข้าอย่างจัง สโนยดะก็บอกขอโทษ แล้วก็บอกว่าเขาต้องรีบไปแล้ว พอนิอิมูระเข้ามาในออฟฟิศก็เห็นว่าเพื่อนๆของเขาใช้งานสโนยดะไปทำนู่นทำนี่นั่นเอง แต่เรื่องนั้นก็ช่างมันก่อน อย่างที่รู้ๆกันว่าตอนนี้นิอิมูระดูแลมิสกิอยู่ ตอนนี้มิสกิตกรอบไปแล้ว เขาเองก็ไม่ค่อยมีเวลาสอดส่องดูแลเธอ เขาก็เลยจะมาขอให้เพื่อนๆที่ว่างงานไปคอยจับตาดูเธอให้หน่อย ทั้งสองคนก็ปฏิเสธไป ทันใดนั่นเองสโนยดะที่กลับมาก็ตกเป็นเป้าหมายของนีมูระซะแล้ว ตอนที่ 15 สโนยดะตกใจที่เขาน่ะจะได้เป็นคนคอยเฝ้ามิสกิ เพราะว่าเขาค่อนข้างกลัวเธอมาก แต่เมื่อเขาได้พบเธอต่อหน้าในห้องพัก เขาก็ถึงกับตะลึงในความสวย น่ารักและก็มีเสน่ห์ เขาฝากเนื้อฝากตัวกับเธอ และก็บอกว่าจะปกป้องดูแลเธอด้วยชีวิตเลย จนนิอิมูระเคมากอกเข้าที่กระบาลของรุ่นน้องเขาให้ทีหนึ่ง ฮาราคาวะก็พาเอยามะมาที่คุกคุมขังของคาซึมาตะ เอยามะก็บอกว่าถ้าเธอไม่ยอมเปิดปากพูดเลย เขาจะเป็นคนทำให้เธอตกอยู่ภายใต้อำนาจของเขาเอง เพราะว่าตอนนี้เขาก็เป็นดั่งพัสดีของคุกนรกแห่งนี้ เมื่อเอยามะเข้ามาในคุกของเอริกา เขาก็ตกใจที่เธอน่ะมีร่างกายสมบูรณ์ครบทุกอย่าง ต่างจากอายะ เขาพยายามจะตะล่อมถามคำถามเธอ แต่ก็ถูกปฏิเสธ เขาเข้าใจว่าเธอกลัว คาซึมาตะก็เลยไม่กล้าตอบคำถามเขา เขาพยายามจะยื่นข้อเสนอว่าถ้าเธอทำตามที่เขาบอก เขาจะช่วยเธอออกไปจากที่นี่ และก็โกหกเธอว่าคาซึมาตะกำลังหลอกเธออยู่ แต่ว่าเธอก็ยังคงปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือกับเขาอยู่ดี เพราะไม่มีอะไรจะการันตีว่าเขาจะทำตามข้อเสนอเหมือนกัน เธอหลีกเลี่ยงไม่ตอบคำถามเขาเพราะเธอไม่รู้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในข้อมูลที่เขาต้องการด้วยหรือเปล่า เอยามะก็เลยเอากระดาษของเขามาให้กับเธอดู และก็บอกว่ามีอะไรบ้างตั้งแต่1ถึง7และก็เริ่มถามชื่อของเธอก่อน ตอนที่ 16 ทางด้านของคาซึมาตะที่กำลังจะเข้าไปในคุกของอายะ เขาก็สงสัยว่าเอยามะเคยถูกแกล้งมาก่อนหรือเปล่า เพราะเขาได้ยินที่คุจิมะบอกตอนอธิบายเกม แต่นางามิเนะก็บอกว่าเธอบอกเขาไม่ได้ คาซึมาตะก็เลยเริ่มรู้สึกเห็นใจเอยามะขึ้นมา เพราะว่าอย่างนั้นเขาก็เป็นแค่เด็กนักเรียนคนหนึ่งเท่านั้น แต่เมื่อวินาทีที่เขาเนี่ยได้ก้าวเข้ามาในคุก เขากลับต้องล้มตึงลงไปกับพื้นห้อง ถึงเขาจะรู้ว่าเอยามะเป็นคนตีสองหน้าเก่ง แต่เขาไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเอยามะจะเป็นคนโหดร้ายขนาดนี้ เขาประเมินหมอนั่นต่ำเกินไป และตอนนี้เขาก็เริ่มหวั่นใจว่าเอริกาจะปลอดภัยหรือเปล่า ทางฝั่งของเอยามะเขาทราบชื่อของเอริกาแล้ว และก็พยายามทำกับเธอคล้ายๆกับที่ทำกับอายะ นั่นคือการใช้ความรุนแรง เอริกาเสนอว่าเกมนี้มันไม่จำเป็นจะต้องมีคนแพ้หรือว่าชนะ แต่มันสามารถชนะทั้งคู่ได้ ถ้าทั้งสองคนได้ข้อมูลทั้ง 7 ข้อในเวลาเดียวกัน เพราะว่าคาซึมาตะโทรไปถามข้อมูลผู้ดูแลมาแล้ว เขาบอกว่าทำได้ เอยามะก็เลยบีบคอเธอแล้วก็บอกว่าถ้าคาซึมาตะรู้เรื่องนี้ แล้วทำไมหมอนั่นถึงไม่ยอมบอกฉันล่ะฮะ เขาบีบคอเธอแน่นขึ้นไปอีกเพราะว่าเขาไม่เชื่อว่าเธอจะยอมร่วมมือกับเขา และก็คิดจะทรยศเขาทีหลัง เธอบอกว่าเธอเคยโกหกและก็หักหลังคนที่มีค่ากับเธอมามากแล้ว มันทำให้เธอเสียใจมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็เลือกจะเป็นคนที่ดีไม่โกหกใครต่อไป แม้ว่าคาซึมาตะจะจับตัวเธอมาและก็ขังไว้ที่นี่ สิ่งที่เธอทำได้ก็คือการให้อภัยเขาเหมือนกับการราดน้ำมันลงไปในกองไฟ เอมาเข้าใจว่าเธอคงจะไม่เคยถูกปฏิเสธอย่างไม่เป็นธรรม ก็เลยสามารถพูดอย่างนั้นได้ มาลองดูกันหน่อยสิว่าถ้าฉันฆ่าเธอซะตอนนี้ เธอจะให้อภัยฉันอยู่ไหม ตอนที่ 17 คาซึมาตะเข้ามาเช็คสภาพของอายะใกล้ๆ เพื่อดูว่าเธอนั้นตายหรือยัง เธอคงตอบคำถามเขาไม่ได้แน่ แต่ว่าช้าก่อน ถ้าเกิดว่าเธอตายขึ้นมา เอยามะอาจถูกถอดออกจากการแข่งขัน และเกมล้วงลับตับแตกอะไรนี่ก็จะจบลง เพื่อลูกสาวเขาแล้ว เขาจะยอมมือเปื้อนเลือดสักครั้ง แต่จู่ๆเขาก็รู้สึกได้ว่าซาจิมายืนอยู่ข้างๆเขา เหมือนจะมาบอกว่าให้ช่วยอายะให้ได้ จริงๆ แล้วเขาก็อดจะเวทนาเธอไม่ได้ เพราะว่าเธอเองก็รุ่นราวคราวเดียวกับซาจิ ลูกสาวของเขาเหมือนกัน สักพักเขาก็ได้ยินเธอและเมื่อบางอย่างออกมา ทั้งๆที่ดวงตายังไม่ได้ปิดสนิท เธอเห็นภาพสมัยก่อนที่เธอกับเอยามะนั้นสนิทกัน ครูประจำชั้นก็วานให้เธอช่วยอยู่เป็นเพื่อนเอยามะ เพื่อทำให้เขาเข้ากับเพื่อนๆในห้องได้ และก็มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น แต่เมื่ออยู่ด้วยกันบ่อยๆ เธอก็รู้สึกว่าเอยามะคอยรับฟังเรื่องของเธอ และก็ยังปลอบโยนเธอโดยถ้อยคำที่อบอุ่น เธอก็เลยอยากเจอหน้าเขาทุกๆวัน ตอนนั้นเธอรู้สึกมีความสุขมากๆ จนกระทั่งนามิเธอสงสัยว่าทำไมเธอถึงไปสุงสิงอยู่กับเอยามะอยู่ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด และก็ดูพิลึกอีก อายะก็เลยบอกว่าเธอแค่จะช่วยอยู่กับเขาไปจนกว่าเขาจะเข้ากับเพื่อนคนอื่นได้เท่านั้นแหละ แต่ว่าเอยามะได้ยินที่ทั้งสองคนนั้นคุยกันเข้าซะแล้ว ตอนที่ 18 เอยามะนั่งรออายะอยู่ที่เดิม แต่ว่าเธอก็มาสายกว่าปกติ เขาก็เลยบอกกับเธอว่าเธอไม่จำเป็นจะต้องมาที่นี่อีกแล้ว เพราะว่าเขาคงรบกวนเวลาของเธอมากเกินไป ระหว่างทางกลับอายะก็เลยบอกกับเขาว่าช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันเธอมีความสุขมากถ้าเกิดว่าเอยามะอยากให้เธออยู่เธอก็จะอยู่แต่ว่าถ้าเขาอยากให้เธอไปเธอก็จะไปทั้งคู่ก็เลยเดินกลับบ้านด้วยกันตอนนั้นยูคุงที่เพิ่งจะเลิกเรียนก็เข้ามาหาพี่สาวพอดีแต่ก็ถูกชายคนหนึ่งพาตัวไปซะก่อนอายะเห็นแบบนั้นก็เลยรีบวิ่งตามไปปรากฏว่าชายคนนี้ก็คือพ่อของเธอและก็น้องเขาเป็นแมงดาที่เอาแต่เดินแกว่งไข่ไปวันๆเขามาเพื่อจะกรีดไถเงินจากแม่ของเธอแต่ก็ได้เงินมาแค่นิดหน่อยเขาก็เลยมาหาอายะเพื่อจะให้เธอไปหาเงินมาให้เขาและเขาสัญญาว่าจะไม่เข้ามาใกล้อีกเลยเขาถามว่าผู้ชายที่มาด้วยกันน่ะแฟนหรือเปล่าเธอก็เลยบอกว่าเปล่าก็แค่คนเรียนชั้นเดียวกันเฉยๆแล้วเขาก็ขับรถพาเธอไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งเมื่อเข้าไปในห้องนั้นเธอก็เจอกับผู้ชายมากหน้าหลายตาที่ไม่สวมเสื้อผ้าพ่อน่ะเอาตัวเธอมาแลกกับเงิน 100,000 เยนและจะได้เพิ่มอีก 100,000 เยนถ้าเธอยังเป็นสาวบริสุทธิ์เธอไม่มีโอกาสรอดมาจากตรงนั้นได้เลยสิ่งเดียวที่เธอนึกถึงก็คือเอยามะถ้าพรุ่งนี้เธอน่ะใช้เวลากับเอยามะเหมือนกับทุกๆวันเธอจะสามารถลืมเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นในวันนี้ได้หรือเปล่าตอนที่ 19 เมื่อคืนที่โหดร้ายผ่านไปอายะมาที่โรงเรียนตามปกติแต่เธอก็รู้สึกได้ว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวเธอนั้นมันไม่ได้เข้าหัวเธอเลยสักนิดและพอเอมาเข้ามาหาเธอเพื่อจะคุยเธอก็เห็นหน้าของคนที่คุกคามเธอซ้อนทับกับหน้าเขาและก็เผลอตวาดใส่เขาก่อนจะบอกให้เขาน่ะไปให้พ้นตอนเลิกเรียนพ่อก็มารับเธออีกครั้งและคราวนี้เขาจะพาเธอไปที่อพาร์ตเมนต์ที่เดิมเพราะว่าเขาเอาเงินไปเล่นพนันหมดแล้วให้ตายยังไงอายะก็จะไม่ยอมกลับไปที่นั่นแน่นอนเขาขู่ว่าถ้าเธอไม่ทำเขาก็จะไปทุบตีแม่ของเธอหรือไม่ก็ทุบตีเธอแทนเพราะว่าเธอมันก็แค่คนอ่อนแออายะก็เลยทบทวนสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเธอคอยเอาแต่หนีเพราะว่ากลัวตลอดเวลาเธอจะไม่ยอมอีกต่อไปเธอก็เลยหลอกเขาว่าพอเธอนึกถึงเรื่องเมื่อคืนแล้วก็กลั้นอารมณ์ไว้ไม่อยู่เขาก็เลยขับรถพาเธอมาที่โรงงานร้างเธอโน้มตัวเข้าไปหาเขาพ่อของเธอก็เลยเข้าใจว่าเธออยากจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนแต่ว่าที่จริงแล้วเธอน่ะใช้คัตเตอร์แทงไปที่ท้ายทอยของเขาแทนทั้งสองคนสู้กันสักพักเมื่ออายะสามารถหนีมาได้ก็เหลือแค่พ่อของเธอที่นอนกองอยู่ที่พื้นเขาก็เลยจะโทรเรียกพวกมาช่วยแต่ว่าฮาราคาวะที่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้แย่งเอามือถือไปซะก่อนฮาราคาวะจัดการฆ่าปิดปากและก็ทำลายร่องรอยการฆาตกรรมจนหมดเขาบอกว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งในการทดลองถ้าเธอตายทุกอย่างก็จบกันเวลาต่อมาเมื่ออายะกลับมาเอากระเป๋าของเธอเธอก็ไม่เจอกับใครอยู่ตรงนั้นแล้วแม้กระทั่งรถยนต์ของพ่อเธอด้วยเธอก็เลยละทิ้งตัวตนเก่าๆของเธอและเธอจะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบเธอได้อีกแล้วเธอขอให้นามิตัดผมให้กับเธอเพื่อต้องการจะตัดอะไรหลายอย่างทิ้งไปด้วยจากนั้นเธอก็มีบางอย่างที่อยากจะขอให้นามิช่วยเธอสักหน่อยตอนที่ 20 ต่อมาอายะก็มาหาอายามะที่จุดเดิมและก็บอกว่าเธออยากจะไปเดทด้วยกันทั้งคู่ต่างหัวเราะด้วยกันมีช่วงเวลาที่ดีด้วยกันเดินจับมือกันอย่างมีความสุขอายะบอกกับอายามะว่าเธอเองน่ะก็เป็นได้นะคนที่เข้มแข็งน่ะอายามะก็พยายามจะสารภาพรักกับเธอแต่ว่าจู่ๆนามิที่แอบดูอยู่ตรงต้นไม้ก็กดถ่ายรูปชัตเตอร์ตอนที่สองคนนั้นอยู่ด้วยกันและก็จะเอาภาพเนี่ยไปป่าวประกาศว่าเอยามะเป็นพวก stalker โรคจิตเอยามะก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นนามิก็เลยบอกว่าเขาคอยแอบตามอายะอยู่แล้วก็บังคับให้เธอไปหาเขาทุกวันแต่ว่าเอยามะไม่เคยทำแบบนั้นเลยถ้าอย่างนั้นทุกอย่างที่ผ่านมาทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่เรื่องโกหกอย่างนั้นเหรอ น่ารำคาญนะนั่นคือคำพูดที่เธอทิ้งไว้ให้เขา เธอเดินจากมาพร้อมกับคิดว่าสิ่งนี้จะทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น เหมือนกับที่เธอเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แต่ก็มีโซ่ตรวนโผล่มาและก็พันธนาการเธอไว้ เอยามะมีสีหน้าเคร่งขรึมก็เดินเข้ามาพร้อมกับหวดเธอเข้าเต็มแรง เมื่อเธอลืมตาขึ้นก็ได้รับการช่วยเหลือจากคาซึมาตะ เขาตัดสินใจแล้วว่าจะช่วยเธอรอด เธอน่ะไม่ตั้งใจจะให้ทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้ เธอควรจะอยู่เคียงข้างเขาในตอนที่เขาต้องการเธอมากที่สุด แต่ว่าตอนนี้เธอคงไม่สามารถขอให้เขาเนี่ยให้อภัยเธอได้ ใช่ไหมล่ะ เอยามะ การทดลองผ่านมาแล้ว 7 วันเหลือเวลาอีกเพียงแค่ 23 วันก่อนที่จะจบลง โปรดติดตามเล่มต่อไปครับ